กราบนมัสการค่ะหลวงพ่อ ที่ว่าคือหนูสังเกตตอนที่ดูรู้ซื่อๆนะคะ ที่สัมผัสได้ใน ชีพจรเต้นนะคะก็คือในท่านอน นิ่งๆแต่ท่านั่งกับท่านั่งจะ ยากกว่าค่ะ แต่ถ้าเดินนี้ไม่เห็นเลย แล้วไม่มั่นใจในเรื่องของการสั่นสะเทือนของร่างกายคือ ถ้าสมมติว่าเราเอาจิตไปจ่อเหมือนเราไปตั้งสติกับเขามากเกินไปพอปล่อยเฉยๆแล้วก็เดินไปเฉยๆจะไม่ค่อยสัมผัสได้เยอะค่ะ แต่ถ้านอนจะรู้หมดเลยว่า กล้ามเนื้อกระตุกตรงไหนชีพจรเต้นตรงไหน ลมวิ่งยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะ รู้ในท่านอนนะคะหลวงพ่อ
ดี นอนก็ได้โยมถ้ามันเห็นชัดตอนท่านอน ที่เราเดินไม่เห็นเพราะอะไรเพราะเรา ไปทำ รู้มันเลยไม่นิ่ง นั้นท่าที่นอนตายเนี่ยมันจะเห็นได้หมด เราต้องนั่งแบบคนตายเดินแบบคนตายหรือนอนแบบคนตายยืนแบบคนตาย มันต้องปฏิบัติถึงขนาดหมดอะไรตายอยากเลยโยม เมื่อเราวางความรู้สึกแบบหมดอะไรตายอยากแล้วแต่มันจะเป็นไปนั่นสภาวะมันจะผุดขึ้นเองไม่ใช่เราไปอยากรู้มัน เพราะอยากรู้ปั๊บมันต้องจ้อง
ใช่เจ้าค่ะ
ยิ่งจ้องยิ่งไม่เห็น ถ้ามันอยากรู้เนี่ยแบบชำเลืองรู้แบบเบอร์เบอร์เบาๆมันกลับเห็น
ตอนเดินจะไม่เห็นเลยก็บางทีก็จะมีความคิดว่าเราลองจ้องดูเผื่อจะเห็นอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนอนจะเห็นเองหมดเลยค่ะ
เพราะเราไปจ้องมันก็เลยไม่เห็น มันต้องแบบไม่จ้องปล่อยไปเลยแล้วก็แอบชำเลืองดูเอา เหมือนว่าเราน่ะกำลังมีรู้อีกตัวหนึ่ง กำลัง เดินตามเรา อย่าเอารู้ไปไว้ในกาย เพราะการเพ่งน่ะถูกรู้เนี่ยรู้นั้นถูกสติกดทับไว้ ตรงที่เราเพ่งมันจึงไม่เห็นธรรมชาติ เราต้องจินตนาการว่าเรากำลัง เรียนรู้ตัวเองเหมือนว่า เรามีเราอีกตัวหนึ่งจินตนาการว่ากำลังเดินตาม ตัวเราเอง
เจ้าค่ะ
ทำอะไรอยู่ก็
พยายาม
เหมือนมีรู้อีกตัวกำลังเรียนรู้ตัวเราเอง ถ้าหากว่าเราสร้างจินตนาการกันได้รู้มันจะเริ่ม เรากำลังเรียนรู้ผู้กำลังเดิน กำลังยืนกำลังนั่งกำลังนอน เหตุใดที่เรานอนนั้นชัดเพราะว่า เราไม่ได้ทำ ปล่อยหมดมันเห็นทุกสัดส่วน
ใช่ค่ะคือเหมือนเราแค่ดูรู้ไปเฉยๆว่าใครทำอะไรตรงไหนอะไรเงี้ยแต่พอเดินปั๊บมัน ดับหมดเลย
มันธรรมชาติที่เราเคยชินกับการใช้ชีวิตในการเดิน สติ ที่เราเพ่งมากเกินไปมันก็ไม่เห็นหรอก
ค่ะ
มันต้องเดินแบบคนหมดอะไรตายอยาก ปล่อยให้เป็นธรรมชาติ นั่งแบบคนหมดอะไรตายอยาก ยืนแบบคนหมดอะไรตายอยาก ไม่ต้องอยากรู้ ปล่อยมันไปแล้วก็ชำเลืองเบาๆมันต้องชำเลือง
เจ้าค่ะ
ไม่ใช่จ้อง ถ้าชำเลืองเราเห็นเอง แอบดู เหมือนว่าดูคนข้างบ้าน เวลานอน ก็เหมือนว่าเรากำลังแอบดูคนหนึ่งกำลังนอน แต่มีตัวเราเนี่ยกำลังดู ตัวเรากำลังนอน มันก็เห็นได้หมด ใช้หลักการเดียวกัน นะ
ขอบพระคุณหลวงพ่อค่ะ
กลับนมัสการค่ะ ก็คือวันแรกที่มาค่ะหนูพยายามจับที่กลางหน้าอกแล้วก็จับลมหายใจความกระเพื่อมเหมือนหน้าอก กระเพื่อมแล้วมันก็อยู่บ้างไม่อยู่บ้างนะคะแล้วก็ พอช่วงที่ไม่อยู่ก็จะหงุดหงิดว่าทำไม ไม่หาไม่เจออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แต่ว่า พอวันนี้ก็พยายามไม่เพ่งและพยายามทำให้มันเบาขึ้น ก็รู้สึกถึงชีพจรเต้นแรงขึ้นแต่มันแรงมากอะค่ะอาจารย์
ไม่เป็นไรดีเริ่ม
ค่ะแล้วก็ถ้าเดินเนี่ยไม่ชัดเลยอย่างที่พี่เขาบอกเพราะว่าหนูไปจับเอา ก้าวซ้ายก้าวขวา นะคะถ้านั่งจะชัดแต่ว่าถ้านอนก็คือเผลอหลับทุกครั้ง
ไม่เป็นไร
ก็คือปล่อยให้มันจับชีพจรไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมคะพระอาจารย์
ใช่จับกายกระเพื่อม
ค่ะ
หยาบๆจับชีพจรกระเพื่อมละเอียด
แล้วคือไม่ต้องไปสงสัยว่ามันจะหยุดเมื่อไหร่จะอะไรเมื่อไหร่
ไม่ต้องไปสนใจ เบื้องต้นเราพยายาม ปรับรู้
ค่ะ
ให้มันนิ่งก่อน
ค่ะ
ก็คือรู้ซื่อๆเมื่อรู้นิ่งแล้วรู้จะมีกำลังมากขึ้นเอง
ค่ะ
แล้วเนี่ยเรากำลังฝึกสมถะก่อน ให้รู้เป็นสมถะก่อน
ค่ะ
บวกวิปัสสนาก็คือให้รู้นั้นเกิดความสงบในรู้แล้วรู้จะเกิดวิปัสสนาญาณขึ้นเอง โดยที่เราไม่ต้องทำ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
มันต้องชัดเจนนะ
ค่ะ
จำไว้ว่ายิ่งเบลอยิ่งเบา ยิ่งเบลอยิ่งเบา ถ้าเราปรับให้เบลอได้แสดงว่า
เพราะว่าพอตอนแรกที่จับให้ชัดแล้วมันแบบเจ็บเจ็บตรงหน้าอกอ่ะก็พยายามแบบเหมือน
มันเริ่ม
ถอยออกมาแล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกให้มันเบาลงพอเบาลงมันก็ดีขึ้นแล้วมันก็ไปจับเหมือนที่ประจร
ความเบาขึ้นอยู่กับรู้
ค่ะ
หากมีความหนักเกิดขึ้นในรู้น่ะแสดงว่าเราเผลอเข้าไปเพ่งมาแล้ว
ค่ะ
เมื่อเราเลิกรู้ว่ากำลังเกิดอาการหนักหรือว่า แน่นขึ้นมาเราถอยออกมาให้เบลอให้เบา
ค่ะ
ช่วยกันนิดนึง
ค่ะ
และก็รักษาระยะนั้นไว้ ให้ความเบลอความเบากระเพื่อมไว้เบาๆแผ่วๆนั่นจะทำให้รู้เริ่มเบาขึ้นเรื่อยๆและสภาวะมันจะเป็นสภาวะผุดขึ้นระหว่างที่
ค่ะ
เรากำลังรู้ซื่อๆและที่บอกว่า มันอยู่แต่แล้วมันออกไปเนี่ย
ค่ะ
แต่แล้วมันออกไปมันออกบ่อยหลุดบ่อย
ช่วงเมื่อวานนะคะแต่ออกบ่อยหลุดบ่อย
นั่นแหละ มันคนละส่วนกันกับรู้นะ เพราะไอ้ตัวที่มันหลุดไปคืออะไรสติ สติมันหลุดออกไป ออกไปจากกายออกไปจากการกำหนด แต่รู้เนี่ยมันรู้ได้ว่าไอ้ตัวนี่กำลังหลุดไปนั่นแสดงว่ารู้ไม่ได้หลุด
อื ม
สิ่งที่ถูกรู้ก็คือสติที่เราตั้งไว้เนี่ยมันไม่ได้ตั้งอยู่มันหลุดออกไป
อืม
ไม่ใช่ปัญหาเราก็เรียนรู้ว่าเนี่ยมันกำลังออก
ค่ะ
แล้วมันมีตัวหนึ่งดึงเข้ามาก็รู้ว่ามันเข้ามาแล้ว แต่รู้ไม่ได้ไปไหนเลย
อืม
สติมันเข้าออกตัวกำหนดมันเข้าออก แต่เราก็เรียนรู้ได้ถึงตัวที่กำลังเกิดดับเข้าออก พอรู้นะมันจะเป็นสมาธิในรู้เองอยู่แล้ว ไม่ใช่สมาธิเพราะสติที่เราเข้าไปตั้ง กับกาย
ก่อนหน้านี้โยมเคยมี ก็คือเนี่ยค่ะฝึกก็ในการสวดมนต์ แล้วมันเคยมีสภาวะอยู่สภาวะหนึ่งเมื่อหลายปีมาละสัก 2-3 ปีที่แล้ว โยมเคยป่วยจนแบบเหมือน หนักมากแล้วก็ไข้มันคงขึ้นสูงมากโยมก็สวดบริกรรมไปเรื่อยๆจน นาทีนั้นก็คือจิตมันก็บอกว่าตายเป็นตายไม่อะไรกับกายนี่มันก็คือมนุษย์พลิกของมันเองมันก็พิจารณาของมันเอง จนโยมก็เห็นสภาวะว่า เห็น จิตที่มันถอนออกจากกาย อันนี้คือก่อนหน้าที่จะมาฝึกตามพระอาจารย์คืออันนี้ก็ไม่เคยฝึกกายในกายอะค่ะแล้วก็ มันก็เห็นจิตที่มันถอนออกจากกายไม่มีกาย คือไม่มีเลยไม่เห็นตัวเองแต่เห็นว่าตัวรู้ที่มันเห็นว่ากายฉันไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เห็นว่าอ๋อนี่ไงล่ะไม่มีกายแต่ก็ไม่ได้ตามที่จะดูนะคะพระอาจารย์ แล้วมันก็กลับมามีกายหลังจากนั้นโดยที่ในที่ขณะที่ ไม่มีกายเนี่ยความทรมานที่ไข้ขึ้นสูงเจ็บปวดแบบว่า ตรงนั้นเนี่ยมันก็ดับหายไปหมดเลยโยมก็เข้าใจว่าอ๋อนี่ไงล่ะพอเราไม่มีกายเราไม่ยึดมันเนี่ยอีสังขารที่มันทรมานมันก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นณตอนนั้นโยมก็เข้าใจว่า ก็คือแค่เข้าใจ
อืม
แล้วมันก็ดับไป
อืม
ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่อ
อืม
คือ จะมาต่อสภาวะอะไรยังไงก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ก็พอมาฟังพระอาจารย์ล่าสุดก่อนมาเนี่ยค่ะก็เข้าใจว่าอ๋อ
อืม
ที่พระอาจารย์พูดอยู่ประโยคนึงว่า เหมือนกับแบบที่โยมได้สภาวะมันคือเหมือนกับเป็นฌาน
อืมใช่
มันเข้าสู่ฌานคือโยมเพิ่งฟังก่อนที่จะมาเนี่ยค่ะว่าอ๋อสภาวะที่โยมเจอนั้นคือมันเข้าสู่ฌานมันเลยถอนกายออก
อืม ใช่ กายหายลมหาย
ค่ะใช่ แต่โยมค่ะ
แต่มันยังมีเราอยู่
ใช่มันยังมีเราอยู่คือมันยังมีตัวนั้นอยู่ซึ่งพอโยมก็ณตอนนั้นโยมก็พิจารณาว่าอ้าว แล้วโยมจะเข้าสู่ฌานเข้าสู่ญาณได้ยังไงคือมันมีคำถามเกิดขึ้นว่าอ๋ออันนั้นอะเราเข้าสู่ฌานซึ่งไม่มีกายแล้วละลมหายหมด
อืม อืม
แล้วโยมจะเข้าสู่ ญาณรู้ได้ยังไงเนี่ยค่ะคำถามมันก็เกิดขึ้นก็เลยว่าตรงนี้ต้องขอกราบพระอาจารย์ช่วยนำต่อว่าจะทำยังไงเจ้าค่ะ
มันก็เหมือนกับฌานนะโยม แต่มัน ต่างกัน ตอนที่เราเข้าฌานน่ะกายหาย ลมหาย แต่มันยังมีเราอยู่ นั่นการฝึกญาณรู้เนี่ย ไม่มีอะไรหาย ลมไม่ได้หายกายไม่ได้หายแต่สิ่งที่หายไปคือเรา เมื่อเราหายจากอาการ เพราะเราแจ้งความจริงว่าสิ่งที่ปรากฏขึ้นน่ะมันคือธรรมชาติ ญาณรู้เกิดขึ้นเพราะเรา ถอนเราออกจากเรา ไม่ใช่ไปถอนอาการ ออกจากเรา นั้นการเพียงแค่เราถอนเราออกจากเราเราก็ต้องรู้ความจริงว่าสิ่งที่มันปรากฏขึ้นน่ะ มันมีเราจริงหรือเปล่ากายนั้นใช่เราไหมใจนั้นใช่เราไหมสภาวะทั้งหมดใช่ของเราไหม ถ้ากายของเราใจของเราสภาวะของเราเราก็ต้องควบคุมได้ เพราะมันไม่มีตัวตนจึงบังคับบัญชาไม่ได้ สิ่งนั้นก็คือธรรมชาติ ล้วนเป็นสิ่งที่ถูกรู้ทั้งหมดและเป็นสิ่งที่เราควรเรียนรู้ เพราะสิ่งที่ถูกรู้ทั้งหมดคือสิ่งที่เรา มาอาศัย ที่อาตมาพูดบ่อยๆคือเรามาจาก สิ่งไม่มี นั้นสิ่งที่มีทั้งหมดคือสิ่งที่เราหลงมาเกิดและเราหลงมาอาศัยก็คือ รูป คือร่างกาย ก็รูปนี้มันปรากฏขึ้นก่อนที่เราจะเกิดมา โดยเกิดการตั้งครรภ์ของแม่โดยมีรูปของทารกน้อยนอนอยู่ในครรภ์ เราเป็นผู้มีแค่ธาตุรู้หรือว่าดวงวิญญาณที่เร่ร่อนได้มาจองเกิด และเป็นการสืบเนื่องของการเกิดนั้นทำให้เราหลงสำคัญผิดว่า รูปทารกนั้น เป็นของเรา และก็มาหลงความจำได้ไม่รู้ความรู้สึกต่างๆความคิดต่างๆว่าเป็นของเราไปด้วยสาเหตุมันมาจากกายเพราะความเห็นผิด นั้นเราก็ต้องสร้างสิ่งที่ ตรงกันข้ามความผิดก็คือความเห็นถูก เห็นถูกตามความเป็นจริงว่ากายนี้ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขา เวทนาจิตธรรมนี้ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวเขาเมื่อเราเห็นแจ้งในธรรมแล้วสุดท้ายเราก็จะเป็นผู้ที่อยู่เหนือธรรมชาติ นั่นเรียกว่าเราบรรลุแจ้งซึ่งธรรมแล้ว รู้จึงได้อิสระจากธรรมทั้งปวง นั่นคือเกิดญาณรู้เป็นวิปัสสนาญาณ เราหายจากทุกอาการแต่อาการนั้นมีหมด แต่ไม่มีเราเลย ไม่ได้มีเราเพราะว่าเราเข้าใจว่าไม่มีเรา ไม่ใช่อย่างนั้น มันไม่มีเราโดยความจริงโดยมีบททดสอบก็คือความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันจะเป็นตัวบอกว่าอาการต่างๆนั้น ไม่มีของเรา เพราะมันตั้งอยู่ไม่ได้ และเพราะความตั้งอยู่ไม่ได้มันจึงมีความแปรปรวน เป็นสิ่งที่ทนได้ยาก บังคับบัญชาไม่ได้สิ่งนั้นเรียกว่าทุกขัง มันเต็มอยู่ในตัวของมันดังนั้นการปฏิบัติตรงนี้มันต้องมีบททดสอบ อาการของพระไตรลักษณ์ปรากฏขึ้นเนี่ยจะทำให้ธาตุรู้นี้ เบื่อหน่ายต่ออาการนั้นญาณรู้จะเกิดขึ้นเพราะนิพพิทาญาณเกิดขึ้นคือเบื่อหน่ายต่ออาการ นั้นหากปฏิบัติไปแล้วยังไม่ถึงอาการที่เบื่อหน่าย แค่หายสงสัยไม่พอมันต้องเบื่อหน่าย ไม่ถึงการเบื่อหน่ายมันไม่ยอมวาง นั้นปฏิบัติไปจนกว่ามันจะเบื่อหน่ายหายสงสัยและเบื่อหน่ายต่ออาการนั้น ธาตุรู้เกิดนิพพิทาญาณแล้วมันจะหลุดจากอาการนั่นเองโดยอัตโนมัติ เองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไร เมื่อถึงเวลานั้นเราจะรู้เองมันเป็นปัจจตัง เพียงแค่เราฝึกรู้แตะเบาๆไว้ นะ
เหมือนกับว่าตอนนี้ก็คือโยมแค่ฝึกรู้แต่เบาๆไป คือ ก่อนหน้านี้ คือโยม ฟังพระอาจารย์ตลอด แล้วก็เข้าใจทั้งหมดละ ที่พระอาจารย์สอนเนี่ย มันก็เหลือแต่รู้อย่างเดียวอะค่ะ
ความเข้าใจมันยังไม่พอ
ใช่ค่ะ
มันต้องเข้าจริง
ใช่
นั้นเราปฏิบัติเพื่อเอาความเข้าใจมันใช้ไม่ถึง ความจริงเท่านั้นที่จะสอนให้รู้เข้าถึงความจริง อย่าไปตัดสินว่าเราเข้าใจแล้วแล้วจบ ไม่ใช่ เพราะความเข้าใจ มันเข้าใจที่สมองประมวลผลเรียกว่าสัญญา แต่ใจตรงนี้ยังไม่เข้าถึงความจริง นั้นใจผู้ที่เข้าความจริงนั้นมันต้องเข้าไปสัมผัส เนื้อแท้ของอาการ เนื้อแท้ของความรู้สึกคำว่าไตรลักษณ์อาการเป็นอย่างไร อนิจจังรูปร่างหน้าตาสภาวะเป็นเช่นไรทุกขัง อาการเนื้อของทุกข์เป็นอย่างไรอนัตตาเนื้อแท้ของมันเป็นไงนั่นแสดงว่า รู้นั้นได้เข้าถึงความรู้สึกแห่ง คำว่าพระไตรลักษณ์ ไม่ได้เกิดเพราะความเข้าใจแต่มันเข้าถึงความรู้สึกของธรรมนั้น นั่นแหละ รู้มันเข้าถึง เพราะมันเข้าจริง ขณะที่เข้าจริงเนี่ยมันไม่ได้จำเลยนะมันสัมผัสความมหัศจรรย์ของรสชาติแห่งรสพระธรรมคือความจริงทั้งหมด นั่นคือสิ่งที่รู้ควรจะเข้าถึง ไม่ใช่ว่าเราเข้าใจ นั้นผู้ปฏิบัติจึงไปสรุปผลว่าเข้าใจแล้วก็เลยตัดบทหมดอะไรสภาวะมาก็เลยตัดบทเข้าใจแล้ว
โยมไม่ได้ตัดไม่แค่บอกว่าเข้าใจในสิ่งที่พระอาจารย์สอนแต่ว่าจะทำต่อไม่ใช่ว่าทำต่อสิจะรู้ต่อไปเรื่อยๆเรียนต่อ
ใช่ เรียนต่อไปจนกว่า จะแจ้ง
ค่ะ ใช่
เมื่อมันแจ้งแล้วหมดสงสัยหมดแล้ว เพราะมันเห็นโทษเห็นภัย
ค่ะ
คือปฏิบัติเพื่อเห็นโทษเท่านั้น ถ้าหากไม่เห็นโทษเนี่ย มันไม่วางอย่าเอาความเข้าใจเป็นตัวตัดสินต้องความเห็นโทษต่ออาการนั้น นั้นพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านก่อนจะวางสภาวะท่านเห็นโทษหมด นั่นแสดงว่าท่านเกิดปัญญาเพราะเห็นโทษต่อทุกๆอาการ ไม่ได้เกิดความเข้าใจแจ่มแจ้งความเข้าใจแจ่มแจ้งไม่ใช่ปัญญาแต่เป็นสัญญา นั้นปัญญา เป็นปัญญาวิมุตติ เกิดขึ้นเพราะความเห็นโทษเท่านั้น โดยที่ไม่มีความเข้าใจเข้าไปเจอปนเพียงแค่เห็นโทษสถานเดียว เมื่อเห็นโทษปั๊บมันจึงเข้าใจว่า สิ่งใดทุกข์สิ่งใดควรละทุกข์ มันไม่เอาแล้วทุกข์อะไรที่เป็นความลำบากไม่เอาแล้วเพราะมันเห็นโทษ มันฉลาดทีหลังเมื่อเห็นโทษ ของทุกข์ ดังนั้นไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรมโยม ทุกครั้งที่มีทุกข์เนี่ยเอาทุกข์เนี่ยเป็นตัวทดสอบเรียนรู้ว่าทุกข์นั้นบังคับบัญชาไม่ได้ ทุกครั้งที่เจอความเปลี่ยนแปลงอนิจจังเอาความเปลี่ยนแปลงอนิจจังเนี่ยเป็นตัวทดสอบบังคับบัญชาไม่ได้ ทุกครั้งที่เห็นธรรมชาติที่เขาแสดงไปเห็นว่าธรรมชาตินั้นควบคุมไม่ได้สิ่งนั้นมันเป็นอนัตตาเพราะมันไม่มีตัวตน รู้สัมผัสสามอาการนี้รู้ก็จะเบื่อหน่ายเอง ต่อกัน นั้นรู้ซื่อๆต่อไปนะ
ค่ะนิดนึงนะคะแล้วอย่างที่ปกติก่อนหน้านี้โยมสวดมนต์แล้วก็น้อมไปแล้วมันหลุดไปเองโยมทำแบบเดิมได้ไหมคะหรือว่าโยมไม่ต้อง
มันสวดก็ได้อยู่แต่ว่ามันจะเป็น ภาระ เพราะขณะที่สวดมนต์เราต้องใช้สัญญา เราต้องใช้สังขาร ที่มาบอกว่าถ้ามัวแต่สวดมัวแต่บริกรรมแม้แต่คำบริกรรมอาตมายังไม่อยากบริกรรมเลย เพราะนั่นเรากำลังทำ เราต้องการหมดภาระต่อการกระทำจึงต้องหยุดสวดมนต์หยุดบริกรรมเหลือแต่เรียนรู้ ถามบริกรรมมันได้ไหมได้แต่มันไปแค่สมถะ แต่คราวนี้อาตมาอยากให้ วิปัสสนา เพื่อเกิดญาณวิปัสสนาญาณก็คือไม่ต้องสวดมนต์ไม่ต้องบริกรรม เมื่อเรารู้แจ้งเห็นจริงต่อธรรมชาติและรู้อิสระแล้วโยมจะกลับไปสวดมนต์ กี่หนทั้งวันก็ไม่เป็นไรจะนั่งบริกรรมภาวนาก็ไม่เป็นไร เพราะขณะที่เจริญวิปัสสนามันเป็นอุปสรรค ความคิดการปรุงแต่งความจะได้ไม่รู้สวดมนต์กับบริกรรมเป็นอุปสรรคต่อการเรียนรู้ ไม่ใช่ไปห้ามว่าไม่ต้องบริกรรมภาวนา หลังจากที่โยมเข้าใจแล้วโยมจะกลับไปสวดมนต์ หรือไปบริกรรมภาวนา จะไปกำหนดไปเพ่งก็ได้เพราะมันสักแต่ว่าแล้ว สักแต่ว่าสวดสักแต่ว่าบริกรรมสักแต่ว่าภาวนา พอรู้มันออกหมดแล้วเนี่ยมันสลายแล้วมันกลับไปมันก็ไปสักหมดทำทุกอย่างเหมือนที่เคยทำได้แต่มันสักแต่ว่าทำ โดยไม่ได้หวังผลอะไรเลย
กราบสาธุค่ะ